สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงค่ะ หญิงอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้ค่ะรถคันสีขาวนะคะ ที่จอดอยู่ข้างๆหญิง จะเป็น Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XLT 4 ประตูนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ 857,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็น 2002 ขับ 2 ค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะว่าคันนี้นะคะ หญิงมีจัดชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ ก่อนไปชมชุดแต่งรอบคันกับหญิงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวมาชมชุดแต่งกันเลย เริ่มจากตัวสกู๊ปนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ สีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาว แล้วก็จะมีตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้ม้านะคะ ตรงสกู๊ปหญิงก็เลยเอาให้ช่างเขาทำตัดสติกเกอร์มาแปะเป็นรูปม้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าเปลี่ยนให้ลูกค้ายกชุดเลยเป็นชุดแต่ง F150 Spider นะคะ มีเปลี่ยนตัวกระจังหน้านะคะ กระจังก็จะใหญ่กว่ากระจังเดิมนะคะ สีจะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ตัวอักษรฟอร์ดตรงกลางเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะคะ จะได้เข้ากันกับสีของรถนะคะ ตัวสีตัวอักษรเนี่ยลูกค้าสามารถกำหนดได้เลยนะคะ ว่าชอบสีไหนหญิงให้เขาทำสีได้ทุกสีนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟสิวนะคะ ไฟ LED 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีส้ม แล้วก็ด้านล่างก็เปลี่ยนกันชนเป็นกันชนรุ่น F150 นะคะ ตัวกันชนก็จะเป็นสีดำด้าน ชายกันชนจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ชายกันชนเนี่ยเราก็เลือกสีได้นะคะ มีสีบรอนซ์สีดำล้วน หรือว่าจะเป็นสีแดงก็ได้นะคะ สามารถเลือกสีได้ แล้วก็รุ่น XLT ก็จะมีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปิดเวลาฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวในชุดแต่งของเขาก็จะมีไฟตัว C เป็นไฟหรี่รูปตัว C มาด้วยนะคะ ด้านหลังก็พื้นด้านหลังก็คล้ายๆตัว Spider นะคะ เป็นชื่อรุ่นของเขา แล้วก็ตัวไฟหน้าหญิงก็อัปเกรดให้ใหม่นะคะ รุ่น XLT จะเป็นไฟโปรเโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมให้ทำเป็นไฟ blue eye ให้ แล้วก็มีไฟวงแหวนล้อมรอบด้านนอกให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟมัสแตง3คีบแบบนี้ทำเป็นแบบ 2 step นะคะ ฝั่งนี้หญิงเปิดเป็นไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟวิ่งสีส้ม พร้อมกับตัวไฟ Daylight นะคะ เปิดเป็นไฟเลี้ยวก็จะขึ้นเป็นไฟวิ่งสีส้มแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะทำเป็นติดตั้งเพิ่มเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วจะเป็นทรงเรียบสีดำด้านค่ะ ตัวซุ้มล้อไม่มีการเจาะตัวถังนะคะ ก็ ยึดกับกิ๊บล็อกเดิม แล้วก็ให้เขาทำการเก็บงานซีลงานให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวล้อแม็กก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ จากเดิมเนี่ยเป็นล้อแม็ก 17 ตัวนี้หญิงเปลี่ยนให้เป็นยางออฟโรดนะคะ ก็จะเป็นยาง Monster AT3 ซีรีส์ยาง 265 70 R16 นะคะ ตัวยางก็จะเป็นยาง all terrain ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนค่ะ จับคู่มาพร้อมกับตัวล้อแม็กก็จะลูกค้าเลือกเป็นลายดอกไม้นะคะ สีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ ล้อแม็กนี้เลือกสีได้แล้วก็เลือกแบบได้นะคะว่าชอบแบบไหน แก้มข้างของ XLT เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกนะคะสำหรับรุ่น XLT มือจับของรุ่น XLT จะเป็นสีดำเงานะคะ หญิงเพิ่มเติมเป็นตัวเบ้ากันรอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถได้ พร้อมกับสติกเกอร์กราฟิกเด่นๆ แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า request มาอยากได้เป็นลายเสือดำนะคะ ก็จัดลายเสือดำให้แบบนี้เลย อย่างที่หญิงเคยแจ้งไปนะคะว่าชอบสติกเกอร์แบบไหนเนี่ยแจ้งหญิงได้เลยนะคะ ให้ช่างเขาออกแบบให้ค่ะ แล้วก็ตัว ฟิล์มนะคะ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลย ตัวนี้ ความเข้มอยู่ 60% รอบคันค่ะ แล้วก็มีกันสาด 4 ชิ้นของ Ranger ตรงรุ่นติดให้ด้วย ด้านบนหลังคาเพิ่มเป็นราวหลังคาสีดำให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวรุ่น XLT เนี่ยเขาจะมีบันไดข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากโรงงาน ด้านหลังกระบะก็จะมีตัวฝาถังน้ำมัน หญิงก็ครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาถังน้ำมัน กระบะท้ายก็จะมีใส่ liner ให้ค่ะ liner ก็จะเป็นของ Ford เลยนะคะ เวลาเราขนของหลังรถรถเราจะได้ไม่เป็นรอย พร้อมกับ ติดตั้งเพิ่มเป็น roll bar เหล็กนะคะ แขนยาวของ Outlander ค่ะ รุ่นนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของไฟท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายเพิ่มเติมให้นะคะ ฝากระบะหลังท้ายติดตั้งเป็นสติกเกอร์กราฟิกเพิ่มให้ แล้วก็ ตัวเบ้ากันรอยนะคะ เป็นทรงปลายดาบเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ กันชนท้ายนะคะ เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ของ Outlander ค่ะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ มีหูลากสีแดงแบบนี้นะคะ ก็ใช้งานได้จริง และก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดแบบนี้นะคะ มาจากโรงงาน ให้กล้องแพนไปที่ตัวอักษรนิดนึงค่ะ ตัวอักษรเนี่ยก็สามารถอยากได้แบบไหนนะคะ ให้หญิงเขียนคำว่าอะไรเนี่ยแจ้งได้เลยนะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแต่งรถสไตล์นี้ หรือว่ามีแบบในใจที่ชอบนะคะ ก็สามารถส่งรายละเอียดมาให้หญิงได้นะคะ ก็ชุดแต่งแบบนี้ที่หญิงแต่งให้ครบแบบนี้นะคะ หญิงแจ้งประกันคุ้มครองให้ชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้อุ่นใจเวลาขับขี่ค่ะ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่ศูนย์หญิงก็มีบริการไปส่งรถให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนำรถเท่ๆมาให้ชมกันอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ